รับชมคลุกข่าวค่ำกันต่อนะคะช่วงนี้พี่น้องประชาชนในหลายพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยอาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งเพราะว่าฝนตกในหลายพื้นที่ทีเดียวคุณผู้ชมทั้งภาคอีสานภาคเหนือภาคใต้ก็เจอกับคลื่นลมแรงด้วยนะคะอย่างเช่นที่จังหวัดน่านค่ะสถานการณ์น้ำป่าดินโคลนถล่มก็ยังถือว่าน่าเป็นห่วงทีเดียวโดยเฉพาะในพื้นที่ของอำเภอเฉลิมพระเกียรติหลังจากที่เจอฝนตกหนักน้ำป่าทะลักเข้าโรงเรียนได้รับความเสียหายนะคะทางจังหวัดก็ได้มีการแจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วค่ะ
ครับ
โดยจังหวัดน่านก็เกิดน้ำป่าแล้วก็ดินสไลด์ที่พื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติโรงเรียนในพื้นที่ได้รับความเสียหายหลังจากน้ำป่าพร้อมกับดินโคลนนั้นไหลลงปิดเส้นทางสายเฉลิมพระเกียรติที่บริเวณบ้านด่านแล้วก็ถนนในหมู่บ้านไปบ้านสะเกียงหมู่ 8 ตำบลขุนน่านอำเภอเฉลิมพระเกียรติรถยนต์ค่ะก็ไม่สามารถที่จะผ่านได้ทำให้ครูโรงเรียนบ้านเปียงซ้อตำบลขุนน่านไม่สามารถเดินทางไปสอนนักเรียนได้ความแรงของน้ำป่าก็ยังคงพัดโรงเก็บวัสดุของโรงเรียนจำนวน3หลังห้องน้ำนักเรียนแล้วก็คอกสัตว์แปลงการเกษตรซึ่งใช้เพาะผักนะคะ เพื่อที่จะทำอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนก็เสียหายค่ะเป็นมูลค่ารวมกว่า 300,000 บาทแล้วก็ยังพบว่ามีน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านด้วย ขณะนี้ทางหน่วยทหารพรานพร้อมทั้งครูและชาวบ้านช่วยกันเก็บกวาดทำความสะอาดรวมทั้งซ่อมแซมส่วนที่เสียหายแล้วทางจังหวัดก็ได้แจ้งเตือนพื้นที่เสี่ยงให้เฝ้าระวังสถานการณ์ค่ะ ไปกันที่จังหวัดพิจิตรค่ะฝนที่ตกหนักใต้เขื่อนก็ส่งผลให้แม่น้ำน่านเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็มีสีขุ่นแดงกระทบกับเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังโดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังบ้านวังกระดี่ทองตำบลย่านยาวอำเภอเมืองก็ต้องคอยปรับระดับแพของกระชังปลาอยู่ตลอดเวลาตามการขึ้นลงของน้ำนะคะอีกทั้งปลาที่เลี้ยงไว้ก็ไม่กินอาหารค่ะเนื่องจากว่าน้ำนั้นขุ่นแล้วก็ปรับตัวไม่ทันด้วยติดโรคกับน้ำใหม่โดยเฉพาะโรคเห็บระฆังโรคปริงใสขณะนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาในกระชังของบ้านวังกระดี่ทองจำนวนกว่า50รายมากกว่า100กระชังค่ะก็ต้องคอยหมั่นดูแลปลาในกระชังเป็นอย่างดีหากพบตัวไหนเป็นโรคหรือว่าตายก็จะนำออกไปทำลายค่ะ ลงไปพื้นที่ภาคใต้กันบ้างแม้สถานการณ์น้ำในพื้นที่บ้านยางหยดอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะลดระดับจนรถนั้นเริ่มที่จะสัญจรไปมาได้แต่ว่าในที่ลุ่มนะคะประชาชนยังต้องลุยน้ำเข้าบ้านหน่วยแพทย์ทหารก็ต้องแจกยาแล้วก็ตรวจสุขภาพค่ะพร้อมกับผลิตน้ำสะอาดแจกจ่ายกับชาวบ้านลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนหลังจากที่น้ำท่วมนานกว่า6วันไม่สามารถประกอบอาชีพได้ค่ะ